ยิ้มแล้วฟันเกค่ะ ข้างในแก้มเหมือนฟันจะหักด้วยค่ะ บิวตี้ค่ะ นางสาวกัญญกรเคียนพรมอายุ 19 ปีค่ะ เรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา สาขาการท่องเที่ยวอีเวนต์ค่ะ ถ้าเป็นล่าสุดที่ผ่านมาก็คงเป็นการประกวดธิดาพญาแลค่ะ แล้วก็เป็นการประกวดเฟชชี่ของคณะค่ะ ก็ได้รองสองมา ตอนแรกมันก็ดูไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ทุกคนก็คิดว่าฟันหนูไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าดูดีๆค่ะ หนูเป็นคนที่เวลายิ้มหนูชอบหันข้างยิ้ม แล้วก็จะมีฟันข้างหนึ่งที่สวย กับข้างหนึ่งฟันเหมือนจะงุ้มเข้าอะค่ะ เหมือนฟันหักข้างใน แต่ว่าไม่ได้หักค่ะ มันเป็นเหมือนฟันงุ้ม แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นฟันเกค่ะ เวลายิ้มมันก็จะดูไม่สวย แล้วก็เวลาพูดก็จะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยอยากที่จะทำ colonp นะคะ เขาดูแลเรื่องฟันหนูทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ในเรื่องของการที่หนูไม่มั่นใจในการยิ้ม เขาดูแลทุกอย่างเลยค่ะ ด้วยความที่หนูเรียนท่องเที่ยวอีเวนต์ค่ะ สาขาหนูจะเป็นการพบเจอผู้คน การเป็น organizer ซึ่งหนูก็อยากทำงานในด้านของ organizer มันก็คือได้เจอผู้คนเยอะแยะ การยิ้มของหนูสามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาทำงานหรือเข้ามาใช้บริการเราได้เยอะเลยค่ะ อนาคตหนูอาจจะประกวดเพิ่ม มันก็ส่งผลในเรื่องของยิ้ม ทุกคนเขาจะมองฟันเป็นอันดับแรก ถ้ายิ้มสวยว่าคนนี้สวยจัง มันจะทำให้เรามั่นใจขึ้นในทุกๆอย่างในเรื่องของการทำงานด้วย ด้วยความที่หนูอยากจะเป็นอินฟูไปด้วย เวลายิ้มฟันนี่คือต้องมาอันดับหนึ่งเลยค่ะ เวลาอยู่หน้ากล้องอ่ะ เราจะสามารถถ่ายมุมนั้นมุมนี้ เราจะได้มั่นใจมากขึ้น ฝากถึงคนที่อยากจะทำฟันนะคะ ทุกคนมาทำได้เลยค่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเรื่องการเจอผู้คนหรืออะไรต่างๆ มันสามารถทำให้เรามีความมั่นใจในทุกๆอย่าง ถ้าเกิดหนูจะเป็นอินฟู หนูก็อยากเป็นอินฟูที่ยิ้มสวยที่สุดค่ะ